วันพระนะโยม ขอให้ตั้งใจถวายไตรจีวรร่วมกัน ขอให้ไตรจีวรนี้ทุกท่านมีส่วนร่วม และขอให้ได้อนุโมทนาร่วมกัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายไตรจีวร แก่หมู่สงฆ์ ขอหมู่สงฆ์จงรับไตรจีวรของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น พร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวร สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ขอให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในบุญครั้งนี้ด้วย ถือว่าไตรจีวรนี้เป็นของญาติโยมทุกๆ ท่าน อนุโมทนาด้วยใจเต็มหัวจิตหัวใจ ว่าขอถวายไปไม่ได้เจาะจงภิกษุรูปหนึ่งรูปใด ให้ได้บุญด้วยกันนะโยมนะ วันนี้วันพระใหญ่ สาธุ